สวัสดีครับคุณผู้ชม นาทีนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่แม่ทัพที่เก่งกาจในสนามรบ แต่ยังเป็นแม่ทัพที่เข้าใจหัวใจลูกน้องครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวอบอุ่นจากชายแดน ที่จะทำให้คุณผู้ชมยิ้มไปพร้อมๆกัน นี่คือภาพของแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลแนวหน้าครับ แต่ท่านไม่ได้มาแค่พูด เพราะท่านลงมือโชว์ฝีมือทอดไข่เจียว และตำส้มตำด้วยตัวเองครับ แถมยังร่วมวงนั่งกินข้าวอย่างเรียบง่ายกับลูกน้อง เห็นแล้วนึกถึงบรรยากาศในครอบครัวเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนที่ท่านชื่นชมกำลังพลที่ทำคอนเทนต์อาหาร เป็นการแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆของลูกน้องทุกคน นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคนไทยถึงรักแม่ทัพภาคที่ 2 ขนาดนี้ เพราะท่านไม่ได้ปกครองด้วยอำนาจ แต่ปกครองด้วยหัวใจครับ คุณผู้ชมล่ะครับ เห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ครับ